ยืนข้างเธอ นานแค่ไหนก็ตาม ฉันจะพยายามทำให้เธอมาเป็นของฉัน จะไม่ยอมให้ใครได้รักเธอเลย ก็เพราะว่าเธอคือคนคนนั้นที่ฉันต้องการจะครอบครอง ใจข้างในมันเรียกร้องใจของฉันมันเรียกหา จะทำให้เธอได้รับรู้
พร้อมกัน
ฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหน ฉันจะไม่ยอมปล่อยใครมายืนข้างเธอ นานแค่ไหนก็ตาม ฉันจะพยายามทำให้เธอมาเป็นของฉัน ฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหน ฉันจะไม่ยอมปล่อยใครมายืนข้างเธอ นานแค่ไหนก็ตาม ฉันจะพยายามทำให้เธอมาเป็นของฉัน จะไม่ยอมให้ใครได้รักเธอเลย
ขอบคุณครับผม
สุดยอดมากครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาเอาเอาทางไหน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 
สวัสดีค่ะน้องกราฟ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ตอนที่กราฟยังไม่ขึ้นมา มีการถามถึงของขวัญไปแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งผ่านวันเกิดกราฟมา วันนี้เราลอง Happy Birthday กันอีกสักรอบไหมคะ
จะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ
อะไรนะครับ
จะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ
แม่สามารถทำให้ทุกวันเป็นวันเกิดหนูได้ลูก
โอเคครับได้ครับผม
อ่ะห้าสี่สามสองหนึ่ง Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy
Birthday Happy
แป๊บนึงขอไมค์ขอไมค์ขอไมค์เมื่อกี้นี้เมื่อกี้เห็นน้องทำอะไรนะ
อ๋อมีมีเขาเรียกลูกคู่ลูกคู่เหรอ
เราเราขอแบบรำวงได้ไหม Happy Birthday แบบรำวง
อ่ะห้าสี่สาม Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เจมส์พี่เจมส์หนูมีคำถามอ่ะ
ว่า
ไอแฮชแท็กมกปฟกคืออะไรหรอ
ฉันไม่เกี่ยวนะ
แปลว่าอะไรนะแปลว่าอะไรนะ
เราเคยบอกไปแล้ว อะไรนะครับ มิวครับไปแปรงฟันกัน
เกินเกินนี่เกินนี่เกิน
อ๋อ
เอ้ย
เฮ้ย
มิวกับ
ชอบอ่ะชอบมิวกับไปแปรงฟันกันคนบ้าที่ไหนเขาจะแปรงฟันด้วยกันวะ
โอ้ โอ้ ใช่
พี่พี่พี่เคยแปรงฟันพร้อมเพื่อนครั้งแรกตอนอนุบาลครั้งที่สองตอนแปรงกับพี่ดีน
เอา
โอ้ ชงเก
ว่าสั้น่
ง
ว่าสั้น
ว่าซ่านเออ
เออ
เฮ้ย
สบายใจอ่ะ
เขินเขิน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่เคยแปรงฟันกับเพื่อนเหรอครับทุกคน
ไม่เคย
ไม่เคย
เราไม่เคยกันหมดเลยพี่น้องอ่ะพี่น้องอ่ะ
ไม่เคย
ทำไมเราแปรงออกจะบ่อย
ส่วนใหญ่แปรงห้า
ลงเวทีเถอะพวกเราอ่ะ ลงไปเถอะ
ไม่มีเราก็ได้
ไม่มีเราก็ได้จริงๆอ่ะวันเนี้ยเออ
ไม่มีเราก็ได้
ว่าไม่มีใครคิดเกินเลยพี่น้อง
เออ
พวกเราเป็นคนคิดมาก
จะเอาอะไรแค่แปรงฟันครับผม
อ่ะถ้างั้น อะไรนะครับ
อาบน้ำไม่เคยอาบด้วยกันเลย
ทำไมเราต้องเราต้องขิงเขาด้วย ขิงเขาทำไมอะ
อ๋อมือมือมือ ไม่ไม่ไม่แต่ขอเคลียร์ก่อนเมื่อกี้ตอนนั่งข้างล่างเวทีรู้สึกแบบรู้สึกโมโหนิดนึง
ครับ
เอ้ยอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ห่วงกับ
เอ้า
เพราะว่า มีปัญหาอะไรกับกระดุมเหรอลูกถึงไม่ติดทั้งสามเม็ดอะ
เออ เออเออเออ
พี่มิวพี่มิว
นานๆทีนานๆที
พี่มิวลองดูอะค่ะเขาไม่ติดจริงๆพี่มิวนิดนึงพี่
ครับ แล้วก็ติด
เข้ากันเลยเนี่ยเข้ากันเลย
โอ้ยพี่เจมส์ ไม่มีเราก็ได้เนาะ
อ่ะ ที่แห่งนี้ไม่ต้องมีก็ได้ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือมือมือ
อืม โอเค โอเคไหมเจมส์โอเคไหม
โอเคไหม
ก็คือเราติดกระดุมลงเวที
ไม่ ประเด็นนะ อ่ะ
ดีทำดี
ถ้าไม่ได้ยินหนูพูดให้ฟังใหม่ก็ได้เขาบอกหวงขนาดนี้เก็บไว้บ้านเลย
แล้วคือต้องต้องดึงแมสออกมาก่อนด้วยนะ
อะไรนะ
พี่พี่เขาต้องดึงแมสออกมาแล้วค่อยตะโกน
อ่ะ จบไปแล้วสำหรับเรียกได้ว่าเป็นช่วงพิเศษพิเศษนะคะสำหรับทุกคนนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งพี่มิวแล้วก็น้องกลับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณ
มาก
ยินดีมากครับขอบคุณมากครับ
มากเลยครับผมขอบคุณนะครับ
ๆแต่แต่แต่ก่อนกลับเราให้ทั้งพี่มิวและน้องกัฟได้ทักทายแฟนคลับหน่อยไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค
อ่ะเริ่มที่พี่มิวเลยค่ะ
ทักทายครับผม
เอา
จบแล้ว
ภรรยานะครับ
ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผมก็ ขอบคุณทุกๆคนมากที่มาให้กำลังใจหนังหน้าโรงในวันนี้ครับผม
ขอบคุณครับพี่
เพราะว่าหนังหน้าโรงเนี่ยก็จะเห็นว่าเออช่วยช่วยเราทั้งสองคนไว้เยอะมากๆก็แบบมีอะไรก็มาช่วยรีวิวกันตลอดก็ขอบคุณไว้เหมือนกันนะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
พูดไว้ณตรงนี้เลย ว่า หลังจากซ้อมแฟนมีตจบแล้ว TharnType ซีซั่นสองทำต่อค่ะ
เออ
เพราะที่ผ่านมาขอโทษทุกคนที่ให้รอเพราะดิฉันซ้อมเลิกตีสองทุกคืนเลยค่ะ
ขอโทษทุกคนด้วย
ใช่ครับ
หลังจากนี้ อี พี สองเจอหนูแน่
เออ
รออยู่ครับ รออยู่
เอ้ย
เราทักทายบ้างทักทาย
ครับก็สวัสดีพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่วันนี้มาให้กำลังใจเราแล้วก็มาให้กำลังใจพี่ๆหนังหน้าโรงด้วยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้เป็นแฟนมีตครั้งแรกใช่ไหมครับ
บ
ใช่ใช่ค่ะ
ของพี่ๆหนังหน้าโรงก็ยินดีด้วยครับพี่
ขอบคุณนะคะโอ้เขินอ่ะ
น่ารักไหมคะ น่ารักมาก
ขอบคุณ
จริงๆ
อ่ะ
ครับ
อ่ะพวกเราเองก็ต้องขอขอบคุณพี่มิวกับน้องกัฟด้วยเพราะว่า พี่มิวกับน้องกัฟเป็นอีกหนึ่งสีสันที่เด่นชัดมากที่ทำให้คอนเสิร์ตของเราวันนี้เกิดขึ้นได้แล้วก็สนุกสนานนะคะขอขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
ใช่ อืม ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเหมือนกันครับผมยินดีมากเลยครับผมขอบคุณนะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชม
ครับ
โดยเฉพาะพี่มิวเนี่ยเดี๋ยวโชว์เสร็จปุ๊บเดินลงจากเวทีคือเดินขึ้นรถตู้แล้วขับไปนู่นเลยนะ
ใช่ไปบีบอลเทน
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เจอกันที่
เขาใหญ่
เอ็กมาแค่
Big Mountain
เอ๊ะ
ส่วนกัฟเองก็เหมือนกันเลิกงานเมื่อกี้แล้วก็บึ่งมาหาแม่ที่นี่เลย
ใช่ครับผม
อืม อะไรนะ
พี่มิวรถหนูว่าง
พี่มิว รถหนูว่าว่างแต่รถพี่มิวไม่ว่างเพราะของขวัญกัฟเต็มรถเลย
ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วอุ๊ยอยากรู้ไปยังนะอยากรู้ว่าแบบกัฟตอนที่ได้รับอะรู้ไหมว่าพี่ซื้ออะไรมาให้
ไม่รู้ครับ พี่เขาห่อมาผมก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรเหมือนกัน
แล้วจริงๆแล้วแล้วแล้วตอนนี้ก็คือได้แกะแล้ว
แกะเรียบร้อยครับ แกะวันนั้นเลยครับ
โอ
เฮ้ย้ ทำไมเหตุผลที่ซื้ออันนั้นให้น้องคืออะไรพี่มิว
ไม่เราก็คาดว่าน้องชอบเพราะว่าคือ แม่ยังไม่ชินกันอีกเหรอ ไม่เราก็ก็รู้ว่าน้องชอบไงแล้วก็เลยอยากให้น้อง
ถูกใจถูกใจครับถูกใจ
ใช่ ก็เหมือนตอนงานรับปริญญาเนาะแห่กันมาเป็นขบวนเลยครับ ฉันนั่นนึกว่า สมมติว่าเขาอยู่บนเวทีสมมติว่าโอ๊ยพี่ตอนงานปริญญากลับนะพี่มิวเขาแห่เป็นขบวนเลยอุ้ยฉันนั่นนึกว่างานสู่ขอ
เออขบวนขันหมาก
จริงๆอ่ะ
ว่าซ่าน
พอพี่มิวอยู่บนเวทีปุ๊บพี่จริงๆแบบเอองานรับปริญญาแหละน้องเข้าใจ
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่มิวกับน้องกัฟไปพักดีกว่านะ
ได้ครับ
ได้
คะ
ผม
เลย
เดี๋ยวพี่มิว เราลาพี่มิวเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่มิวมีงานต่อเนาะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะครับผม
โอเคถ้างั้นวันนี้ขอบคุณพี่มิวมากๆ แล้วเดี๋ยวน้องกัฟอยู่ต่อปาร์ตี้กับเราต่อนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ เจอกันนะ
เจอกันนะครับผม
ไปไปลูกไป
ทางไหนทาง
อ่ะพีคพีคกับต้นรับแขกบ้านก่อน
ขอบคุณนะคะ
ขออนุญาตไปส่งแขกก่อน
เราลงทางไหน
ส่งดีๆนะเจมส์ส่งไปถึงที่นะ
เร็วๆนะพี่เจมส์
ขอบคุณนะครับผม
เออโอ้
โอ้โอ้โอ้